เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่จะยังละเลยที่จะทำสิ่งนี้ครับ การพูดหน้ากล้อง คุณรู้ไหมครับว่าการพูดหน้ากล้องเนี่ยทำให้คุณใช้เงินลงทุนน้อยที่สุดละในบรรดาที่จะทำการตลาด การตลาดนะครับก็คือการที่เราโปรโมทเช่นการยิง ad โฆษณานะครับต่างๆ และแน่นอนครับการออกหน้ากล้องก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นการโฆษณาตัวเองได้ แต่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว เพราะยังไงพี่ๆก็ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมครับ การออกหน้ากล้องทำได้หลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปวิดีโอนะครับหรือการทำไลฟ์สดนะครับและโอป้าอยากจะแนะนำคุณทำไลฟ์สดครับ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มี skill ด้านการทำวิดีโอ ก็ลองมาฝึกไลฟ์สดก่อนได้ ซึ่งโอป้านะครับมีคอร์สที่ให้คุณฝึกในการพูดไลฟ์สดโดยเฉพาะนะครับ สามารถที่จะไลฟ์สดในทุกๆช่องทางได้ และก็แนะนำในการสร้างรายได้ให้กับคุณด้วย รวมถึงสอนเทคนิคในการเชื่อมคนดู คือคุณไม่มี skill การพูดตั้งแต่แรก คุณสามารถมาที่คอร์สนี้ได้ รวมถึงคุณกลัวกล้อง หรือไม่กล้าพูดนะครับคุณสามารถมาฝึกพูดที่คอร์สนี้ได้ คือคอร์สนี้ตั้งใจทำมาเพื่อให้แม่ค้าออนไลน์ผู้ประกอบการและนักธุรกิจออนไลน์หรือครูโค้ชออนไลน์เนี่ยได้ฝึกพูดครับ ในแบบที่มีกลยุทธ์และโอป้าวางกลยุทธ์ในแบบฝึกเวิร์กช็อปให้กับคุณมากกว่า สี่สิบห้า เวิร์กช็อปนะครับ ที่คุณนะครับสามารถที่จะ transform ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่ง พูดเป็นแล้วก็เชื่อมคนดูเป็นสำคัญตรงนี้ครับ เพราะถ้าคุณเชื่อมไม่เป็นนะครับ no นะครับ no selling นะครับ คือคุณขายไม่ได้นะครับ คอร์สนี้มีคอร์สที่ชื่อว่าพูดจนรวยด้วยไลฟ์สดครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยตั้งใจทำมาไม่มีราคาอะไรทั้งนั้นครับ มีราคาเดียวคือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์สมัครได้เลยนะครับ หรือกดที่ at sign นะครับ ไลน์ นะครับ at sign oppa ขีดลบตรงกลาง e s i n หรือ inbox ที่เพจโอปป้าอีสานครับ ตัวนี้เราไม่ได้ทำแบบราคาแบบ early bird หรืออะไร ทำเป็นราคาเดียวเพื่อช่วยให้แม่ค้าออนไลน์ครูโค้ชออนไลน์ได้เข้ามาฝึกการพูดได้เยอะที่สุดครับ การันตีผลลัพธ์ครับจากความพีคในคอร์สนี้ สวัสดีครับ